สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารฉบับหนึ่งอยู่ในมือ มาจากจังหวัดมุกดาหารค่ะ อ่านเผินๆก็เหมือนแถลงการทั่วไปนะคะ แต่พอลงลึกในรายละเอียดแล้ว โห นี่ไม่ใช่แค่จดหมายร้องเรียนธรรมดา แต่มันคือคำขาดชัดๆเลย เป็นเหมือนคำประกาศสงครามย่อมๆจากภาคประชาชน ที่ดูเหมือนว่าความอดทนของพวกเขาเนี่ยได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วจริง
ใช่ครับ มันเป็นเอกสารที่สะท้อนความอัดอั้นตันใจของกลุ่มที่ชื่อว่า ชมรมรักมุกดาหาร ที่พวกเขาลุกขึ้นมาเพื่อจะชนกับสิ่งที่เขาเรียกว่าขบวนการสีเทา
ๆ ขบวนการสีเทา
ครับ ซึ่งในความหมายของเขาเนี่ย มันคือเครือข่ายที่พึ่งพากันระหว่างกลุ่มทุนนอกกฎหมาย นักการเมืองผู้มีอิทธิพล และตัวละครที่สำคัญที่สุดเลยก็คือข้าราชการเกียร์ว่าง ที่ถูกกล่าวหาว่าปล่อยปละละเลยจนปัญหาทั้งหมดมันบานปลายขนาดนี้
อือหือ ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ ข้อกล่าวหาหนักๆทั้ง ห้า กรณีที่ทางชมรมยกขึ้นมาเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วการเดิมพันครั้งใหญ่ด้วยการยื่นคำขาดแบบนี้ มันจะเปลี่ยนอะไรในมุกดาหารได้จริงๆหรือคะ
สิ่งที่น่าจับตามองมากในกรณีนี้คือการยกระดับวิธีการต่อสู้ของภาคประชาชนครับ คือเขาไม่ได้แค่ส่งจดหมายแล้วกลับบ้านไปรอฟังผลนะ แต่มีการรวบรวมหลักฐานอย่างเป็นระบบ แล้วพุ่งเป้าไปที่คนที่มีอำนาจสูงสุดในจังหวัดโดยตรงเลย ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด
โหเล่นใหญ่เลยนะคะ
ครับ การทำแบบนี้มันสะท้อนความรู้สึกสิ้นหวังกับช่องทางปกติอย่างรุนแรง และเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะเล่นในเกมที่ใหญ่กว่าเดิมมาก
งั้นเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกของปัญหากันเลยดีกว่าค่ะ เป็นกลุ่มพฤติกรรมที่เรียกว่าเย้ยกฎหมายกันซึ่งซึ่งหน้าเลย ไม่มีความเกรงใจใด ๆ ทั้งสิ้น เริ่มจากกรณีที่ หนึ่ง การบุกรุกที่ดินสาธารณะที่ชื่อว่าตาดแคน ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ แต่กลับมีคนเข้าไปสร้างอาคารเฉยเลย
แล้วไม่ใช่แค่สร้างนะครับ แต่เป็นการก่อสร้างโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งตามกฎหมายแล้วมันทำไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจกว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ
เดี๋ยวนะคะ ขอทวนอีกที คือหลังจากที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีคำสั่งห้ามใช้อาคารปิดประกาศไปเรียบร้อยแล้ว แต่กลับมีกลุ่มคนที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง เดินเข้าไปในอาคารนั้นแล้วจัดประชุมกันหน้าตาเฉยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หน้าตาเฉยเลย
นี่มันจะเรียกว่าอะไรดีคะ ไม่ใช่แค่เย้ยกฎหมายแล้วนะ
มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากครับ เป็นการประกาศให้ทุกคนในพื้นที่เห็นเลยว่าคำสั่งของพวกคุณไม่มีความหมายสำหรับเรา ซึ่งนี่เป็นการบ่อนทำลายหลักนิติรัฐที่ร้ายแรงที่สุด เพราะมันทำให้คนทั่วไปรู้สึกว่า กฎหมายมีไว้บังคับใช้กับคนธรรมดา แต่ใช้ไม่ได้กับผู้มีอิทธิพล
แล้วมันไม่ได้มีแค่เคสเดียวนะคะ พอไปดูกรณีที่ สี่ ก็เจอเรื่องสวนสัตว์เถื่อนอีก คือเปิดกิจการมาเกือบ หก ปี โดยไม่มีใบอนุญาตแม้แต่ใบเดียว ถูกสั่งให้หยุดกิจการไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้ หกสิบแปด แต่ทุกวันนี้ก็ยังเปิดขายตั๋วเก็บเงินนักท่องเที่ยวกันตามปกติ เหมือนคำสั่งนั้นเป็นแค่กระดาษเปล่าๆแผ่นหนึ่ง
แพทเทิร์นเดียวกันเป๊ะๆครับ เหมือนกับกรณีที่ ห้า ที่มีอดีตเลขานุการนักการเมืองท้องถิ่นกับภรรยา ไปสร้างอาคารศูนย์ประสานงานพรรคการเมืองกับฟาร์มสัตว์ รุกล้ำเข้าไปในลำคลองสาธารณะอย่างชัดเจน
อืม
ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่มีการขออนุญาตใด ๆ ทั้งสิ้น มันเป็นรูปแบบพฤติกรรมเดียวกันเลย คือทำผิดกฎหมายอย่างโจ่งแจ้ง และเมื่อถูกสั่งให้หยุดก็ไม่หยุด
การกระทำผิดซ้ำๆในลักษณะเดียวกัน สาม กรณีรวดแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วแน่
มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่แค่การฝ่าฝืนกฎหมาย แต่เป็นการแสดงละครแห่งอำนาจให้สังคมดูครับ พฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนความเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจของผู้กระทำว่าพวกเขามีอำนาจ มีเครือข่าย หรือมีเงินตราที่อยู่เหนือกฎหมาย
ๆ อืม
การกระทำอย่างเปิดเผยคือการส่งสารว่ากฎหมายทำอะไรฉันไม่ได้ มันคือการสร้างบรรยากาศของความกลัว และความสิ้นหวังทำให้คนดีๆ ไม่กล้าต่อกร และกัดเซาะความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบยุติธรรมจนไม่เหลือชิ้นดี
มันทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายไปเลย แล้วยังสร้างระบบสองมาตรฐานที่ชัดเจนมาก คนทั่วไปเห็นข้างบ้านต่อเติมผิดแบบนิดเดียวโดนสั่งรื้อ แต่สวนสัตว์เถื่อนขนาดใหญ่เปิดมา หก ปีกลับไม่มีใครทำอะไรได้ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่บั่นทอนความเชื่อใจของประชาชนอย่างแท้จริง
และในเมื่อกฎหมายปกติใช้ไม่ได้ผล ทางชมรมเลยเรียกร้องในสิ่งที่น่าสนใจมากครับ คือในกรณีสวนสัตว์กับกรณีรุกล้ำลำคลอง พวกเขาไม่ได้ขอแค่ให้สั่งปิด แต่ขอให้เรียกค่าปรับรายวันย้อนหลังวันละ สองหมื่นห้าพัน บาท
โห ย้อนหลังด้วย
ใช่ครับ นี่คือการเปลี่ยนเกมจากการลงโทษเชิงสัญลักษณ์ ไปสู่การลงโทษที่สร้างความเจ็บปวดทางการเงินอย่างแท้จริง เป็นการส่งสัญญาณกลับไปว่าการท้าทายกฎหมายต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ไม่ใช่แค่ยอมเสียหน้า แล้วเรื่องก็จบไปเหมือนเดิม
เลยถ้าไม่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยอำนวยความสะดวกให้ ซึ่งก็คือกลุ่มคนที่ควรจะบังคับใช้กฎหมาย แต่กลับเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมานานหลายปี นี่อาจจะเป็นหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ
ประเด็นนี้อันตรายกว่าการกระทำผิดซึ่งหน้าเสียอีกครับ เพราะมันคือการผุกร่อนของระบบจากภายใน ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเสาบ้านเราผุ เราจะเอาของหนักไปวางบนบ้านไม่ได้ฉันใด ถ้าข้าราชการซึ่งเป็นเสาหลักของบ้านเมืองไม่ทำงาน การจะหวังให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นไปไม่ได้ฉันนั้น
เรามาดูตัวอย่างกันที่กรณีที่ สาม เรื่องการลักลอบดูดทรายเถื่อนในแม่น้ำโขง มีผู้ประกอบการรายหนึ่งดูดทรายโดยไม่มีใบอนุญาตมาตั้งแต่ปี สองพันห้า หกสิบห้า ลองนึกภาพนะคะว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตลิ่งพัง ระบบนิเวศเสียหาย ถนนหนทางที่รถบรรทุกวิ่งเข้าออกก็พังหมด ชาวบ้านในตำบลนาศรีนวลต้องทนกับฝุ่นควันมหาศาล
และแน่นอนว่าชาวบ้านไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาร้องเรียนไปแล้วทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบ เหมือนตะโกนลงไปในบ่อน้ำลึกๆ ที่ไม่มีเสียงสะท้อนกลับมาเลย
ใช่ค่ะ ในเอกสารใช้คำว่า เงียบกริบ ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึกสิ้นหวังได้ดีมาก แล้วยังมีอีกกรณีที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แต่ก็ชี้ให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ชัดเจนเหมือนกัน คือกรณีที่สอง เรื่องการตรวจสอบวินัยกำนันตำบลดงมอน มีข้อร้องเรียนว่ากำนันท่านนี้รับเงิน สองหมื่น บาทจากนักการเมืองคนหนึ่ง แล้วนำไปมอบต่อให้ประธานชมรมผู้สูงอายุ
อืม
แถมยังเอาเงินไปมอบให้ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกเจ็ดอำเภอ อำเภอละ สองหมื่น บาทอีกด้วย
พฤติกรรมแบบนี้มันสุ่มเสี่ยงมากนะครับ เพราะมันอาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายของปปช หรือก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ในเรื่องการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบ ซึ่งเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับเจ้าพนักงานของรัฐเลยทีเดียว เพราะมันคือประตูบานแรกที่นำไปสู่การสร้างระบบอุปถัมภ์และเครือข่ายอิทธิพล
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงสองกรณีนี้เข้าด้วยกันนะ เราจะเห็นภาพของสิ่งที่เรียกว่า วัฒนธรรมเกียร์ว่างในระบบราชการครับ ปัญหาการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ให้ธุรกิจสีเทา และเครือข่ายอิทธิพลเติบโตงอกงามได้
อืม
เพราะธุรกิจเหล่านี้ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง มันต้องการการเพิกเฉยของเจ้าหน้าที่เป็นปุ๋ยเร่งโต ดังนั้นการไม่ทำอะไรเลยของข้าราชการจึงไม่ใช่แค่ความขี้เกียจ แต่มันคือการเปิดช่องให้การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และการสร้างเครือข่ายอิทธิพลทางการเมืองดำเนินต่อไปได้โดยไม่มีใครขวาง
มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ความเงียบที่ว่านี้มันเกิดจากอะไรกันแน่คะ เป็นเพราะกลัวอิทธิพลมืด หรือว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่เบื้องหลัง หรือเป็นแค่ความเฉื่อยชาของระบบที่มันพังไปแล้วจริง ๆ
นี่คือคำถามที่สังคมต้องช่วยกันหาคำตอบครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะความกลัว การมีส่วนรู้เห็น หรือแค่ความไร้ประสิทธิภาพ ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็เหมือนกันคือประชาชนเป็นผู้เดือดร้อน โดยเฉพาะกรณีของกำนัน มันยิ่งชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่น่ากังวลมากๆ ระหว่างเงินจากนักการเมือง กับกลไกการปกครองท้องถิ่นที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด
ค่ะ มันกำลังจะบอกเราว่ากลไกที่ควรจะดูแลประชาชนกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างบุญคุณและอิทธิพลทางการเมืองอยู่หรือเปล่า นี่คือเรื่องใหญ่มาก
จากทั้ง ห้า กรณีที่เราคุยกันมา มันเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า มีทั้งผู้เล่นในสนามที่ทำผิดซึ่งหน้า และมีกองเชียร์ข้างสนามที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งคอยทำเป็นมองไม่เห็น จนมาถึงจุดแตกหักที่ชมรมรักมุกดาหารต้องลุกขึ้นมา แต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้แค่ยื่นหนังสือร้องเรียนแล้วกลับบ้านไปรอฟังผล แต่พวกเขากำลังขีดเส้นตายให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรง
เป็นการยกระดับการต่อสู้ไปสู่จุดที่ไม่มีทางถอยกลับแล้วครับ นี่คือการเดิมพันทั้งหมดหน้าตักใหม่ สองพันห้าร้อยหก หกสิบเก้า เป็นการกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าผู้ว่าต้องจัดการปัญหาทั้งหมดนี้ให้ลุล่วงภายในสิ้นปี
ครับ
และหมัดเด็ดที่เตรียมไว้ก็คือถ้ายังเพิกเฉยประวิงเวลา หรือทำอะไรไม่คืบหน้า ทางชมรมจะเดินหน้าฟ้องคดีอาญาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กับผู้ว่าและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ พร้อมกับยื่นเรื่องต่อปปชทันที โดยไม่มีข้อยกเว้น
และนี่คือจุดที่เปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิงครับ การขู่ว่าจะใช้มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เหมือนเปลี่ยนสถานะของชมรมจากผู้ร้องเรียนที่ได้แต่รอคอยความเมตตาจากหน่วยงานรัฐ ไปสู่การเป็นผู้ฟ้องร้องที่ลุกขึ้นมาใช้กฎหมายเพื่อตรวจสอบผู้บังคับใช้กฎหมายเสียเอง
พอพูดถึงมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นี่คือเหมือนเป็นไม้ตายสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ แต่ในทางปฏิบัติมันเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวสำหรับข้าราชการจริง ๆ หรือเปล่าคะ หรือเป็นแค่การขู่ที่มักจะไม่นำไปสู่การลงโทษจริง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ต้องอธิบายแบบนี้ว่า มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คือกฎหมายที่เอาผิดเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเป็นข้อหาที่ข้าราชการทุกคนกลัวที่สุด
ๆ อ๋อ
เพราะมันไม่ได้มีแค่โทษจำคุกและปรับ แต่มันคือการทำลายอนาคตในสายอาชีพราชการทั้งหมด ให้พังทลายลงในพริบตา ในทางปฏิบัติ การจะพิสูจน์ให้ศาลเห็นจนนำไปสู่การลงโทษอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว การถูกฟ้องด้วยมาตรานี้เปรียบเสมือนฝันร้ายของข้าราชการทุกคนครับ
ค่ะ
มันคือการเปลี่ยนสมการอำนาจอย่างสมบูรณ์ จากเดิมที่ประชาชนเป็นฝ่ายตั้งรับ ตอนนี้ประชาชนกำลังจะเปลี่ยนเป็นฝ่ายรุก และคนที่ต้องตั้งรับอย่างหนักก็คือผู้มีอำนาจสูงสุดในจังหวัดนั่นเอง
เหมือนการเอากฎหมายซึ่งเป็นดาบของรัฐ ไปจ่อคอหอยคนของรัฐที่มีหน้าที่รักษากฎหมายเสียเอง เป็นสถานการณ์ที่ย้อนแย้งและน่าอึดอัดใจมากสำหรับฝั่งผู้มีอำนาจ
ถูกต้องครับ และเพื่อสร้างความชอบธรรม ให้กับการเคลื่อนไหวที่แข็งกร้าวนี้ ในตอนท้ายของแถลงการณ์ทางชมรมเอ็มก็ประกาศจุดยืนชัดเจนว่า ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้โกรธแค้นใครเป็นการส่วนตัว แต่ทำเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย และปกป้องสมบัติของแผ่นดินเอาไว้ให้คนรุ่นหลัง
อืม
ซึ่งเป็นการส่งสารถึงสังคมในวงกว้างว่า นี่คือการต่อสู้เพื่อส่วนรวม ไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว นี่คือการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ ค่ะ สรุปภาพรวมของเรื่องราวในวันนี้ก็คือ เราได้เห็นภาพของจังหวัดมุกดาหาร ที่พลเมืองกลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจว่าพวกเขาจะไม่ทนอีกต่อไป พวกเขาสิ้นศรัทธากับกระบวนการปกติ และเลือกที่จะยื่นคำขาด พร้อมกับเตรียมใช้กฎหมายเป็นอาวุธสุดท้าย เพื่อต่อกรกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่า เป็นเครือข่ายผลประโยชน์ที่โยงใยกันระหว่างธุรกิจสีเทา นักการเมืองและข้าราชการที่หลับตาข้างหนึ่ง
ใช่ครับ และเรื่องนี้มันมีความสำคัญมากกว่าแค่เรื่องราวในจังหวัดมุกดาหาร เพราะมันคือภาพจำลองของการต่อสู้ที่กำลังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ เป็นการปะทะกันระหว่างกลุ่มอิทธิพลที่หยั่งรากลึกอยู่ในโครงสร้างอำนาจมานาน กับความพยายามของภาคประชาชนที่ต้องการเห็นความโปร่งใส และต้องการเห็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร มีเงิน หรือมีอำนาจล้นฝาแค่ไหนก็ตาม
เป็นการต่อสู้เพื่อทวงคืนความยุติธรรม และความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ให้กลับมาสู่สังคมอย่างแท้จริง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ถ้าหากการเคลื่อนไหวโดยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือขั้นเด็ดขาด เพื่อกดดันผู้มีอำนาจในระดับจังหวัดครั้งนี้ที่มุกดาหารมันประสบความสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ ลองจินตนาการตามนะครับว่า มันจะสามารถกลายเป็นมุกดาหารโมเดล ให้คนในพื้นที่อื่น ๆ ที่กำลังเผชิญชะตากรรมคล้าย ๆ กัน ลุกขึ้นมาทวงคืนความยุติธรรมในแบบเดียวกันได้หรือไม่ และถ้าพวกเขาตัดสินใจที่จะเดินบนเส้นทางสายนี้ อะไรคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาจะต้องเตรียมใจเผชิญครับ